ชื่อเป็นสง่า คุ้มพญาเด่น ร่มเย็นตัดควัน มิ่งขวัญปูลาน ขอนำทุกท่านเดินทางเข้าสู่ตำบลเม็งราย อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ตำบลเม็งราย อำเภอพญาเม็งราย อยู่ห่างจากจังหวัดเชียงรายประมาณ 48 กิโลเมตร เดินทางโดยรถยนต์ตามทางหลวงโดยเริ่มจากถนนพหลโยธิน บริเวณสี่แยกแม่กร อำเภอเมืองเชียงราย มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ด้วยถนนหมายเลข 1020 วิ่งมาถึงทางตลาดมวลชนตำบลท่าสาย อำเภอเมืองเชียงราย เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนเส้นทาง 1152 ผ่านหนองหลวง อำเภอเวียงชัย วิ่งตรงมาเรื่อยๆอีกประมาณ 30 กิโลเมตร ถึงอำเภอพญาเม็งรายแล้วเลี้ยวซ้าย วิ่งบนถนนพญาเม็งรายเชียงของสายใน หมายเลข 1174 อีกประมาณ 2 กิโลเมตร ถึงเขตตำบลเม็งรายจากเส้นทางก่อนไปสิ้นสุดที่อำเภอเชียงของ ตำบลเม็งรายเป็นหนึ่งใน 5 ตำบลของอำเภอพญาเม็งราย อันประกอบด้วย ตำบลแม่เป่า ตำบลแม่ตำ ตำบลไม้ยา ตำบลตัดควัน และตำบลเม็งราย เป็นตำบลที่อยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอพญาเม็งราย มีพื้นที่ทิศเหนือ ติดกับตำบลแม่ตำและตาดควัน ทิศตะวันตก ติดกับตำบลแม่เป่า ทิศใต้ ติดกับตำบลไม้ยา และทิศตะวันออก ติดกับตำบลต้าอำเภอขุนตาล เทศบาลตำบลเม็งราย ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ สถานที่ทำงาน เพื่ออำนวยความสะดวกและบริการแก่ประชาชนได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยโทมงคลปานอิน ปลัดเทศบาลตำบลเม็งราย ได้ดำเนินการบริหารงานภายใต้การบริหารงานของท่านนายกภูภูละครนายกเทศมนตรีตำบลเม็งราย ท่านก็ได้ให้นโยบายในการบริหารงาน ตามระเบียบกฎหมายและข้อบังคับของทางราชการ และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของทางราษฎรบริการชุมชนและสังคม และก็เพิ่มรายได้ให้กับเทศบาลในตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาลที่ทางราชการกำหนดให้ การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรนั้นก็แก้ไขได้บรรลุวัตถุประสงค์สามารถให้ประชาชนมีความเป็นอยู่กินดีอยู่ดี แล้วก็ เพิ่มรายได้ ประชาชนก็มีความสุข มีเงิน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถอยู่ในชุมชนได้อย่างมีความสุข
ผมนักวิชาการศึกษาเทศบาลตำบลเม็งราย ก็ได้รับหน้าที่มีความรับผิดชอบ อยู่ในกองการศึกษา โดยรับผิดชอบงานด้าน ศาสนาวัฒนธรรมประเพณี และการส่งเสริมด้านการศึกษา ของตำบลเม็งราย ใน 4 ปีที่ผ่านมานี้ท่านนายกภูภูละคร ก็ได้ส่งเสริมและสนับสนุน ทั้งในด้านศาสนารัฐพิธีและก็งานด้านการศึกษาไว้ เป็นอย่างดี โดย ในด้านของกองการศึกษานั้นท่านได้ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการศึกษา ทั้งในระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโท โดยเฉพาะ ครูผดด.ท่านก็ได้ให้ทุนการศึกษา จนเรียนจบในระดับปริญญาตรีด้านการศึกษาปฐมวัย กันทุกคน ในส่วนของด้านการจัดการศึกษานั้น ท่านนายกภูท่านได้ให้การสนับสนุน ด้านงบประมาณ ส่งเสริมไปยัง โรงเรียนต่างๆนะครับในทั้งในระดับ ประถมและก็ในระดับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะครับก็ส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นวัสดุ การเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านจัดกิจกรรมด้านวิชาการนะครับก็ขอไล่เรียงมาจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั้นด้วยความที่มีงบประมาณจำกัดก็ เทศบาลตำบลเม็งรายนั้นรับผิดชอบอยู่3ศูนย์นะครับก็ ค่อยๆปรับปรุงนะครับก็เปลี่ยนจากหลังคาครับจากเดิมนั้นหลังคาก็รั่วนะครับก็เปลี่ยนหลังคาใส่มุ้งลวดนะครับ จัดที่แปรงฟันให้เด็กนะครับให้ถูกสุขลักษณะ ตามที่กรมอนามัยเขา ได้กำหนดมาตรฐานไว้นะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้ คุณครูนะครับได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการนะครับเพื่อที่จะมาบริหารงานและก็ยกระดับฐานะ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้เท่าเทียมกับที่อื่นโรงเรียนบ้านสามประสักนะครับ ได้อันดับที่1ของตำบลนะครับโดยคะแนนเฉลี่ยสูงที่สุดในตำบลนะครับอันนี้ก็เป็นผลมาจากที่ท่านได้ให้การสนับสนุนงบประมาณ ลงไปยังสถานศึกษานะครับ
ก็ในตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับ กองคลังทั้งหมดนะคะ ซึ่งกองคลังของเราเนี่ยก็ หน้าที่หลักๆเลยนะคะลำดับแรกก็คือการจัดเก็บภาษีนะคะแล้วก็ในส่วนของการบริหารงานของท่านนายกนะคะนายภูภูละครนายกเทศมนตรีตำบลเม็งรายนะคะระบบการบริหารงานของท่านเนี่ยท่านจะเป็นคนที่ เป็นคนมีน้ำใจนะคะอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นกันเองกับผู้ใต้บังคับบัญชานะคะตรงนี้ก็ ท่านก็สามารถที่จะบริหารงานในส่วนของกองคลังเนี่ยสามารถที่จะบริหารงานให้ เทศบาลของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะสร้างรายได้นะคะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ท่านเข้ามา ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนะคะ ปีพ.ศ. 2553 จนถึงปัจจุบันเนี่ยซึ่งรายได้ของเทศบาลตำบลเม็งรายเนี่ยก็มีการพัฒนารายได้เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะตรงนี้ ท่านเป็นคนที่ ถือว่าเป็นผู้บริหารสุดยอดจริงๆค่ะในการบริหารงานนะคะ ท่านให้ความไว้วางใจกับผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็ท่านให้ทุกคนนะคะสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะในการประชุมเทศบาลตำบลเม็งรายของเราเนี่ยก็มีการจัดประชุม เป็นประจำทุกเดือนนะคะแล้วก็ ท่านก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะแสดง ความคิดเห็น ในที่ประชุมนะคะขจัดความขัดแย้งทั้งหมดออกไปนะคะแล้วก็ทำงานแบบมีส่วนร่วมนะคะ
ท่านนายกแก มาทำงาน เข้ามาทำงานแกก็มอบหมายงานทางกองช่างแล้วก็ ไว้ใจทางกองช่างดีก็ไม่มีเรื่องที่เกี่ยวข้องอะไรมากมาย
เทศบาลตำบลเม็งรายเป็นหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ในการพัฒนาพื้นที่ชีวิตความเป็นอยู่ในทุกๆด้านด้วยนโยบายและการนำของนายภู ภูละครนายกเทศมนตรีตำบลเม็งราย นายกภู ภูละครเกิดปีพุทธศักราช 2497 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์วุฒิการศึกษาทางธรรม ปริญญาธรรม 5 ประโยคและจบปริญญาตรีเอกประถมศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเมื่อปีพุทธศักราช 2522 ได้เข้ารับราชการบรรจุครูสายผู้สอน และในขณะเดียวกันก็ได้ประกอบอาชีพเป็นนักจัดรายการวิทยุในนามหนุ่มครูดอย ช่วยงานการกุศลชมรมชาวอีสานจังหวัดเชียงรายและเข้าสู่โครงการเกษียณก่อนกำหนด เมื่อปี 2551 รวมเวลารับราชการครูทั้งหมด 29 ปี จนได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน เลือกให้เป็นนายกเทศมนตรีตำบลเม็งราย เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2553 เมื่อเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลเม็งราย นายภูกล่าวว่า สิ่งที่อยากทำและแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านคือ ถนนสะดวกดีและน้ำไหลไฟสว่าง ซึ่งทำได้สำเร็จไปแล้วหลายโครงการ เช่น เจาะบ่อน้ำประปาบาดาลบ้านหนองเสา บ้านสมบูรณ์ดี ซ่อมบำรุงน้ำประปาบาดาลให้ใช้การได้ดีทุกหมู่บ้าน ถวายฎีกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว2โครงการใหญ่ๆ คือ 1. โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตาดผาแดง บ้านศรีสะอาด 2. โครงการสร้างสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้า บ้านหนองเสา ซึ่งทั้งสองโครงการ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และกรมชลประทาน ได้ออกมาสำรวจเก็บข้อมูลไปออกแบบ เพื่อหางบประมาณมาดำเนินจัดสร้างต่อไปแล้ว เมื่อโครงการดังกล่าวนี้เกิดขึ้น ก็จะทำให้ประชาชนที่อยู่ในเขตบริการ เพิ่มพูนรายได้โดยทำนาปีและนาปรังได้ตลอดฤดูกาล ด้านไฟสว่าง ได้ขยายเขตไฟฟ้าให้กับประชาชนที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ได้มีไฟฟ้าใช้หลายหลังคาทุกหมู่บ้าน นอกจากนั้นยังได้ซ่อมแซมถนนภายในหมู่บ้าน และถนนเพื่อการเกษตรให้เดินทางไปมาได้โดยสะดวกขึ้นหลายเส้นทาง ผลงานในการดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีทั้งหมด 4 ปี เช่น ส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษาตำบลเม็งราย จัดหาโต๊ะ เก้าอี้ นั่งรับประทานอาหาร ปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองบัวคำ โครงการจัดหาแหล่งน้ำอุปโภค บริโภค ให้เพียงพอของแต่ละหมู่บ้าน โครงการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรให้แต่ละหมู่บ้านได้ทำนา2 ครั้งต่อปี โครงการพัฒนาถนนเพื่อการเกษตรให้เข้าถึงที่ไร่ที่นาได้โดยสะดวก โครงการพัฒนาถนนภายในหมู่บ้านให้เป็นคอนกรีตทุกสาย โครงการขยายเขตไฟฟ้าให้ครอบคลุมทุกหลังคาเรือน โครงการซ่อมแซมบ่อประปาบาดาลและสร้างถังกรองน้ำ โครงการก่อสร้างร่องระบายน้ำแบบคอนกรีต โครงการขุดบ่อขยะและสนับสนุนงบประมาณจัดเก็บขยะหลังคาละ 70 บาทต่อปี โครงการสร้างโรงน้ำดื่มชุมชนแบบหยอดเหรียญ โครงการสร้างฝายเฉลิมพระเกียรติ โครงการสร้างศาลาที่พักพระสงฆ์และประชาชนทั่วไปที่ป่าสุสาน
สวัสดีครับ ท่าน พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลเม็งราย ในนามของเทศบาลตำบลเม็งรายอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายของเรา ก็จะได้ขอแนะนำสถานที่ก็ดี แล้วก็ในเรื่องต่างๆในพนักงานของเทศบาลตำบลเม็งราย โดยเฉพาะตัวหลักก็คือในเรื่องของสถานที่ ของเทศบาลตำบลเม็งรายของเรา เทศบาลตำบลเม็งรายของเราเนี่ยเป็นเทศบาลขึ้นมายกฐานะมาจากอบต.เมื่อปี 53 นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นนายกเทศมนตรีตำบลเม็งราย คนแรก แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเทศบาลตำบลเม็งราย ในบริเวณที่รับผิดชอบอยู่นี้มี 11 หมู่บ้านนะครับ ที่หลักๆก็คือ 10 หมู่บ้าน หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 9 หมู่ 12 หมู่ 13 หมู่ 14 แล้วก็มีหมู่ 1 นี่ส่วนหนึ่ง นะครับ สิ่งที่ทางเทศบาลประสบปัญหาก็คือในเรื่องงบประมาณ ในการที่จะพัฒนาของเทศบาล เพราะว่าเราเป็นเทศบาลขนาดเล็ก มีงบประมาณจำกัดจำเขี่ยที่จะพัฒนาเทศบาลตำบลเม็งราย แต่ก็จะแก้ไขปัญหาเร่งด่วน สิ่งที่ต้องทำที่สุดก็คือในเรื่องน้ำอุปโภคบริโภค อย่างเช่นน้ำประปาบาดาลของ การหมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านที่แก้ไขปัญหา ที่ไม่ได้ แก้ไขปัญหาก็มีแค่หมู่บ้านเดียวก็คือบ้านหนองบัวคำ ที่มีน้ำประปาบนดินที่หนองบัวลง นะครับ นอกนั้นนี่ ยังจะต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแหล่งน้ำ อุปโภคบริโภคโดยเฉพาะน้ำบาดาลนี่เยอะมากจริงๆ แต่ก็จะพยายามแก้ไขปัญหาไปให้สิ้นสุด เราจะไม่ เอางบประมาณไปแบ่งให้เท่าๆกัน แต่ว่าเราจะแก้ไขปัญหาเอาเงินเนี่ยไปแก้ไขปัญหาในปัญหาบ้านไหนหนักๆก็แก้ไขปัญหาเป็นเสร็จๆไปเป็นช่วงๆไป แล้วต่อไปต่อมามันก็จะครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ในระยะเวลาที่ผมเข้ามาลงตำแหน่งเทศบาลตำบลเม็งรายเนี่ย3 ปีเกือบจะ4 ปีวันที่ 23 เมษายน 2557 นี่เหลืออีก 2-3 เดือนเนี่ยที่จะ ครบวาระ สิ่งที่อยากทำก็ทำไปแล้วส่วนหนึ่งหลายอย่างนะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จสิ้น อย่างเช่นโครงการใหญ่ๆที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการให้พี่น้องกระ ทำการเกษตรได้2 ครั้งโดยเฉพาะทำนานี่แหละครับทำนา2 ครั้ง ก็คือ โครงการห้วยตาดผาแดงนะครับที่บ้านศรีสะอาดบ้านหมู่ 9ที่ ผมได้นำไปกราบบังคมทูล ถวายฎีกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สำนักราชเลขาธิการที่กรุงเทพหนังสือก็ตอบรับกลับมาเรียบร้อยเพียงแต่จะหางบประมาณมาดำเนินการก่อสร้างนายช่างจากโยธาของชลประทานก็มาเก็บข้อมูลไปออกแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแต่งบประมาณที่จะนำมาสร้างแค่นั้นเองถ้าโครงการ ห้วยตาดผาแดงนี้เสร็จสิ้นแล้วก็ ทำการใช้ได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องไม่ว่าบ้านศรีสะอาดบ้านป่าซางสองหมู่บ้านเวียงหวายบ้านเวียงสักตลอดทั้งพี่น้องบ้านหนองบัวคำด้วยได้ประโยชน์กันทั้งหลายหมู่บ้าน เศรษฐกิจก็จะดีด้วย อีกสักหน่อยเนี่ยก็ทาง ถนนสี่เลนก็จะตัดผ่านมาจาก บ้านหัวดอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนี่ก็ตัดผ่านมาบ้านหนองบัวคำมาบ้านเหล่าบ้านหนองบัวคำไปศรีสะอาดเวียงหวายไปเวียงสักไปเนี่ยครับไปที่ตำบลยางหอมไปจบถนนเส้นนั้น นะครับเศรษฐกิจก็จะเจริญขึ้นอย่างมาก อันดับที่2ก็คือในเรื่องสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้า ที่ นายกอยากจะทำจริงๆเพราะว่าในบริเวณบ้านหนองเสาบ้านสมบูรณ์ดีเนี่ยเป็นที่ที่น้ำท่วมนะครับที่ทำการเกษตรทำนาทำไร่เนี่ย น้ำท่วมทุกปี เวลาน้ำหลากมาน้ำก็ท่วมเข้าในนาก็เสียหายทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร พอหน้าแล้งเนี่ยน้ำในแม่น้ำอิงเนี่ยก็ไหลค่อยไหลลงเหือดแห้งไปหมดไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย ถ้าเรา สร้างสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าให้กับบ้านหนองเสาบ้านสมบูรณ์ดีได้ใช้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องบ้านหนองเสาบ้านสมบูรณ์ดีอย่างยิ่งยวดนะครับโครงการนี้ซึ่งผมก็ได้ไปถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนเดิมนะครับอีกโครงการหนึ่ง ที่กรุงเทพนะครับหนังสือก็ตอบรับกลับมาแล้วแล้วก็ทางกองช่างเขาก็มา สำรวจ ลงมาแล้วว่า จะสามารถสร้างได้แล้วก็เพียงแต่รองบประมาณมา ที่เสนอไป ในงบประมาณ 29 ล้านนะครับ 29 ล้านที่จะมาทำ สถานีสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำอิงตรงที่ปากคลองขั้วไหลตกแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาปล่อยที่ หมู่บ้านบ้านสมบูรณ์ดีแล้วก็ให้มัน ไหลลงไปทางร่องขั้วทางนี้แล้วก็ชาวไร่ชาวนาก็จะได้สามารถทำนาได้2ครั้งหรือ3ครั้งด้วยซ้ำนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนี่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือในปัจจุบันนี้อีกปี58นี้ทางเทศบาลก็จะ เข้าสู่ประชาคมอาเซียน แล้วก็ทางเทศบาลนี้ก็เตรียมตัวหลายอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของพนักงาน จะต้องมีภาษา อังกฤษก็ดีภาษาจีนก็ดีที่จะต้องรองรับ การท่องเที่ยวจาก ประชาคมอาเซียนประชาคมอาเซียนนี่มี ประชากรรวมกันแล้วประมาณ600ล้านคน ในนอกจากนั้นก็ยังมีของ ประเทศจีนซึ่งมีประชากรมากที่สุดในโลกเนี่ย 1,300 ล้านคน พวกนี้เขาก็จะเดินทางมาท่องเที่ยว จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายของเรานะครับ เมื่อสะพานนะครับขออภัยเมื่อสะพาน มิตรภาพแห่งที่4ซึ่งเปิดเมื่อวันที่ 11 12 13 นะครับคือตามว่าวันที่ 11 เดือน 12 ที่ศักราชที่ 13 เนี่ยเปิดไปเมื่อมันหมาดเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี้ เสร็จสิ้นไปแล้วการค้าการขายการลงทุนอะไรต่างๆก็จะประดังประเดเข้ามา ใน อำเภอของเราอำเภอพญาเม็งรายของเราซึ่งเทศบาลตำบลเม็งรายนี้ก็มีหลายบริษัทที่มีความสนใจที่จะมาลงทุน ในตั้งโรงงานยางพาราขึ้น ตรงนี้ก็จะมีรายได้ให้กับ ทางเทศบาลและนอกจากนั้นพี่น้องประชาชนก็จะมีงานทำไม่ต้องดิ้นรนไปหางานทำใน กรุงเทพก็ดีในต่างจังหวัดก็ดีหรือว่าในต่างประเทศก็ดีนะครับมาทำงานที่บ้านเรา
จากคุณประโยชน์ที่นายกภู ภูละครได้ปฏิบัติทำให้หลายหน่วยงานส่งเสริมและพัฒนาชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นอาทิเช่นส่งเสริมด้านการศึกษาและด้านการพัฒนาโครงการต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี จึงได้เป็นบุคคลตัวอย่างในความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละจงรักภักดีช่วยเหลือส่วนรวมและยังเดินตามโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นำมาซึ่งความเป็นอยู่อย่างสงบสุขความสมานฉันท์และความสามัคคีของคนในชุมชน
เทศบาลตำบลเม็งรายสู้